วอกว่า,อาตอนแผ่นะครับให้นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสามโลกธาตุนะครับหรือเขาบอกว่าหนูนึกไม่ออกคือนึกหน้าเทวดาไม่ออกหรือนึกหน้าเจ้ากรรมนายเวรไม่ออกคือมันต้องนึก<ม>ยังจะ<ม><ง>นึกออกได้ยงไงไม่รู้ว่าเจเ้ากรรมนายเวรมันผู้ใดคือใครแล้วเราเคยทํามันหรือเปล่าเคยฆ่าใครมั่งหรือเปล่าแล้วมันอยู่ภูมิไหนก็ไม่รู้อีกครับถ้าที่เขาแผลๆไปทุกวันเนี่ยแผ่ให้ตัวเอง นายตัวเองมีบุญไงครับตัวเองมีความเมตตาไงเออไปไหนก็ปลอดไปคนม,มีเมตตาเนะคือบางคนยังไม่เข้าใจเรื่องเจ้ากรรมนายเวรนะบางคนเขาค่อยจะมีนะบางคนก็มียุคป,ปัจจุบันเนี่ยไปด่าเขาไหว้ไปจีเขาไหว้นะั่นคือเจ้ากรรมนายเวรละครับเราเคยฆ่าใครเขาไว้ไหมพวกสัตว์พวกมนุษย์ทั้งหลายในอดีตอ่ะนั่นคือเจ้ากรรมนายเวรน ถ้าเราไม่ฝึกกรรมาฐานเราเดินทางไปที่ไหนก็ตามไปเจอมันมันตกภูมิอยู่นั้นอะ่ะมันเป็นสัมโมเวสีเป็ดอสุรกายตรงนั้นถามว่ามันจะเล่นเรอมั้ยเล่นถ้ามันเป็นเทวดาก็โอเคตรงนั้นไม,มไม่เอาอะไรค<ะ>ถ้าเป็นมนุษย์ก็ไม่ไม่เจอกันแล้วอะ่ะอาจจะเจอไม่เจอไม่โู้แต่ถ้ามมนอยู่ข้างล่างล่ะอเ<ะ>นี่ยคือคร<ะ>ัากรรมในเวทที่เรามองไม่เห็น ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนแต่อยากโลก็ฝึกเอาคือแผ่เป็นภาพรวมแล้วก็ไม่ต้องไปลังเลสงสัยในสิ่งที่เราแผ่ไป<ช>แล้วหยุดซะตอนนี้ครับหยุดทางโลกไงหยุดทางโลกคือการมาสวดมนต์ลลมาสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญวดยบ่อยๆมันก็จะเบาใช่ไหมเบาแล้วมันก็จะย้อนไปดูชาติเนี้ย เราทํากรรมอะไรไว้มันอยู่ตรงนั้นแหละแต่เรานึกมันก็มีอาการนั่นแหละมันก็จะย้อนได้แต่เ,เด็กมาเนี่ยย้อนมาเรื่อย,อยชาตินี้กับชาติที่แล้วมันก็ย้อนได้ครับเพราะมันคนคนเดียวกันคนคนเดียวกันใช่<อ>เพียงจะเปลี่ยนหน้าบางคนก็เปลี่ยนเป็นหญิงมาเป็นชายมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับเปลี่ยนโดยกรรมนันแหละ อย่างเวลาที่สวดมนต์แล้วรอบไหนที่มันสวดมนต์แล้วมันเพลินเนี่ยเราต่มันเพลินคือมันเพลินมากเลยทีนี้พอเวลามันเพลินมันลืมว่าเราต้องนึกอะไรคือมันมันเลยเพลินอย่างเดียวเลยมันนึกไม่ออกหรอกมันเพลิน cool. ครับเหมือนคนเล่นไพ่นะไปคุยเรื่องอย่างอืงอ่นมันแม่ไม่สนมันจะจ่ออยู่ในสวดไม่หยุดไม่เหนื่อยไม่โอไม่ไม่อยากหยุดเลยครับไม่มันเพลินครับไม่อยากหยุดจริงๆแล้ว ตอนเพลินนี่มันต้องเอาไปใช้ประโยชน์ยังไงหรือปล่อยให้มันเพลินไปอย่างนั้นเดี๋ยวมันก็คิดเดี๋ยวเขาคิดออกใช่ทีนี้เริ่มคิดเริ่มเอามาเป็นประโยชน์แล้วน,น<ฮ>ะครับเริ่มแทงไปตามงานตามธุรกิจตามอะไรต่อมีอะไรเพราะเพลินมากๆเรามันจะนิ่งจิตมันยิ่งมันพัก <ฮะ S 2> อารมณ์มันเบาเหมือนเพลินไปเรื่อย ก็เริ่มหยุดทำสวดไม่อยากสวดถูาชย้อนลงมาหน่อยนะจะยินเสียงอะไรอยู่เนนะนั่นเริ่มคิดละอ oh. เริ่มเริ่มแพรับ <Okay. S 2> เริ่มเอาพลังงานที่มาที่เราเนะี่ยไปตามเป้าหมาย hmm. อย่างตู้นี่ก็ทำธุรกิจอะไรอะ่ะครับสร้างอะไรอะครับ <Okay. S 2> สร้างกุฏิก็จะแพรไปตามเชพพผมุกกชัน <laughs> ที่เคยเกี่ยวของเกี่ยวพันกันในอดีตนู่นค่ะตอนเนี้ย<ม>จากเสียพรก็จะมาดึงมามรุ์อีกทีที่เป็นญาติเขาอ่ะไปเรียกคนมาช่วยหญาติเราเยอะนะชาตินี้ก็เยอะชาติที่แล้วก็เยอะครับบางคนในญาตเาิเยอะรนนยอจริงๆเนละมีลูกหลายคนคมีญาติหลายคนแต่ชาตินี้บางคนก็มีน้อยบางคนก็มีมากนั่นคือญาติเรานะ<ม>เราอาศัยเขาได้นะเวลาเราแผลแผลเขาอ่ะ เขาเป็นเทวดาเนี่ยก็จะรู้ว่าเราเป็นญาติเขาญาติเราก็มีเป็นเทวดาเทพพรมเยอะแล้วเอาบางคนเยอะนะแต่บางคนม่ค่อยจะมีอยู่ข้างล่างหมดอผมช่วยไม่ได้หรอกพวกเพราะเป็นอยู่ข้างล่างหมดเลยครับคือชีวิตทำแต่คามไม่ดีไงมันก็อยู่ข้างล่างนะเราจะดูยังไงครับหลวงตาว่าคนไหนมีมีพวกเยอะมีพวกเป็นเทพพรมเยอะอะไรเงี้ย เวลาสวดนะคนไหนที่มีอะไรมาเกาะมังนะ่งหลังหนักๆน,น,นั่น,น,นพวกมีความทุกข์มากอญาติมีทุกข์ญาตเป็นทุกข์ใช่ครับมาเกาะหลังเกาะสวดอึดอัดประมาณนี้ถ้าคนไหนสวดแล้วโล่งๆครับญาติญาติอยู่ข้างบน เพราะสวดที่เดียวกันสวดพร้อมกันแต่บางคนก็อึดอัดบางคนก็สวดเพลินสบายอึดอัดเพราะเขานอมาเอาบุญกับเราน้อมมาเอาบุญทีนี้เขาไม่มีเลยอ่ะเพราะมีแต่ความทุกข์เรามันก็เลยทาให้เราอึดอัดเราก็ต้องพยายามสวดไปเรื่อยๆไม่นานเขาก็จะเริ่มเบาเราก็เริ่มเบาเพราะเขาได้ได้ไปเรื่อยๆ <c oughs> แต่ถ้าเราหยุดสวดเนี่ยเขาก็ไม่ได้นะ <c oughs> แล้วอย่างเวลาขับรถนะครับหลวงตาเขาบอกก็ขับไปปกตินะครับทีนี้พอผ่านบางที่มันก็หาวแบบหาวไม่หยุดเลยเขาเลยสงสัยว่าไอตอนที่เขาหาวเนี่ยมันมีอะไรเข้ามาอยู่ในรถหรือเปล่าหรือะไเงี้ยทำไมมันถึงหาวแค่บางจุดหรือว่าเขาขึ้นมาแล้วหรืออะไรเงี้ยเขาสาธุขอน้อมเอากระเล้ามันเป็นคลื่นของความรู้สึกใช่ไหมครับความรู้สึกอนะ อย,อย่างวิญญาณเขาขอเราเนี่ยขอหน่อยเนี่ยมาเราสัมผัสปับ๊บเราจะ,จะหาวบางคนหาวหูหาวแบบน้องหูน้อตาไหลหาวแบบออโอ้โหครับพอเล่ยไปแล้วก็ไม่หาวแล้วอประมาณนี้นะบ,บางคนก็จะเห็นนะเห็นด้วยหางตาประมาณนี้นแวบแวบบบางคนก็ขนลุกนะอาการไม่เหมือนกันเรีบแผลเรียบนึกอซึ่งลูกปูแล้วแผลอาการอะไรก็แล้วแต่ แต่อย่างเดียวแผ่อย่างเดียวฝันตอนฝันตื่นขึ้นมาก็แผ่ย้อนหลังอีกครับ